สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนทุกคนมาฝึกฟังบทสนทนาภาษาอังกฤษกันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวแคนาดามานะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วก็ไปเจอคนแคนาดา ไปเจอคนหลากหลายชาติที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งพบว่าจริงๆแล้วมันฟังยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสำเนียงมันแตกต่างกันมากเลย คนจีน อินเดีย ฝรั่ง หัวทอง หัวดำ หัวขาว ทุกคนพูดในสำเนียงที่มันต่างกันนะครับ ฟังง่ายบ้าง ฟังยากบ้างนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราได้มีโอกาสฟังบ่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันช่วยได้มากๆนะครับ วันนี้ก็เลยมีคลิปเสียงให้ฟังระหว่างคน2คนเนี่ยคุยกันนะครับ แล้วก็มีคำถาม 3 ข้อนะครับ เพื่อเช็คว่าเราเข้าใจสิ่งที่ฟังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอบผิดไม่เป็นไร ฟังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มาตัดสินว่าใครเก่งไม่เก่งนะครับ เป็นการฝึกให้เราเองคุ้นเคยกับเสียงที่คนพูดกันว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คำถามข้อแรกนะครับ ถามแบบนี้นะครับ ลองฟังหนึ่งรอบนะครับ เพื่อตอบคำถามนี้ครับ พร้อมแล้วไปครับ
Excuse me, I've got an appointment to see the manager. Can you tell me where his office is, please?
Sure. You need to go up to the second floor to the household good department. There's a door to the right of the cash desk. Go through the door and go along the corridor. The manager's office is on the right-hand side. It's opposite the staff kitchen.
Is there an elevator?
Yes, there is. It's just over there next to the changing rooms.
Is there a bathroom I can use, please?
Yes, on the lower ground floor near the restaurant.
โอเคนะครับ พอฟังออกฟังทันไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฟังไปนะครับ คำถามข้อนี้ตอบอะไรเก็บไว้ในใจก่อนนะครับ ซึ่งคำตัวเลือกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำที่พูดตรงๆในคลิปนะครับ แต่เราจะต้องตีความสักหน่อยนึงว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นที่ไหนที่ตรงกับบริบทที่เขาคุยกันนะครับ ประมาณนั้นนะ คำถามข้อที่2ครับถามแบบนี้นะครับ ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ และพยายามตอบคำถามข้อที่2นะครับ พร้อมแล้วไปฟังครับ
Excuse me, I've got an appointment to see the manager. Can you tell me where his office is, please?
Sure. You need to go up to the second floor to the household good department. There's a door to the right of the cash desk. Go through the door and go along the corridor. The manager's office is on the right-hand side. It's opposite the staff kitchen.
Is there an elevator?
Yes, there is. It's just over there next to the changing rooms.
Is there a bathroom I can use, please?
Yes, on the lower ground floor near the restaurant.
โอเคครับ พอฟังทันไหมครับว่าข้อที่2นี้น่าจะตอบอะไรครับ โอเค เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ คำถามข้อที่3มาแล้วนะครับ ให้ฟังรอบที่3นะครับ เพื่อตอบคำถามข้อนี้ให้ถูกต้องนะครับ ลองดูพร้อมแล้วไปฟังครับ
Excuse me, I've got an appointment to see the manager. Can you tell me where his office is, please?
Sure. You need to go up to the second floor, to the household good department. There's a door to the right of the cash desk. Go through the door and go along the corridor. The manager's office is on the right-hand side. It's opposite the staff kitchen.
Is there an elevator?
Yes, there is. It's just over there, next to the changing rooms.
Is there a bathroom I can use, please?
Yes, on the lower ground floor, near the restaurant.
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ตอบคำถามได้ไหมครับ ข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ตอบอะไร และข้อ 3 ตอบอะไร เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ ทีนี้จะไปดูเนื้อหาทั้งหมดกันว่าเราฟังเนื้อหาที่เปิดเนี่ยออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีซับไตเติลขึ้นให้ถูกไหมครับ มีแค่เสียงที่เขาพูดออกมากับอ่านปากเนี่ย ก็ต้องเดาว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ยิ่งโอ้โหเดาไม่ได้เลยว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรกันแน่นะครับ ต้องฟังเท่านั้นว่าเราฟังออกมากน้อยแค่ไหนถึงจะสามารถตอบกลับไปได้ถูกไหมครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปเสียงนะครับ ผมมีแถบดำๆให้นะครับ เหมือนเอกสารลับนะครับ ลับสุดยอดนะครับ จะปิดคำบางคำไว้เพื่อเช็คว่าเราฟังออกไหมว่าคำที่ปิดไว้เนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันครับ
Excuse me, I've got an appointment to see the manager. Can you tell me where his office is, please?
Sure. You need to go up to the second floor, to the household good department. There's a door to the right of the cash desk. Go through the door and go along the corridor. The manager's office is on the right-hand side. It's opposite the staff kitchen.
Is there an elevator?
Yes, there is. It's just over there, next to the changing rooms.
Is there a bathroom I can use, please?
Yes, on the lower ground floor, near the restaurant.
โอเคครับ ฟังออกทั้งหมดไหมครับที่ปิดไว้นะครับ มาดูติดทีละคำนะครับ เขาบอกว่า excuse me, I've got an อะไรครับ an appointment to see the manager โอเค ต่อมาครับ Can you tell me where his อะไรครับ his office is, please? ก็มีการเชื่อมเสียงนะครับ offices เป็นเสียง C กับ is นะครับ offices แบบนี้นะครับ ต่อมาผู้หญิงก็ตอบว่า oh sure, you need to อะไรครับ go up to the อะไร floor ครับ second floor โอเค to the household อะไรครับ household good department. There's a door to the right of the cash desk ต่อมาครับ go อะไรครับ go through the door and go along the Corridor หรือว่า corridor นะครับ The manager's อะไรครับ Office is on the right hand side is อะไรครับ is opposite the staff kitchen kitchen ไรนะครับ kitchen ผู้ชายก็ถามว่า is there an อะไรครับ an elevator? ผู้หญิงก็ตอบว่า oh yes, there is. It's just อะไรครับ over there next to the changing rooms. โอเค ผู้ชายก็บอกว่า is there ถามเยอะจังเลยนะครับ <laughs> is there a อะไรครับ a bathroom I can use, please? ผู้หญิงก็ตอบว่า yes, on the อะไรครับ ชั้นไหนครับ lower ground floor near the restaurant ถูกต้องครับ รอบสุดท้ายนะครับ เราฟังแล้วก็ลองดูตามนะครับ ว่าแต่ละคำที่เขาอ่านเนี่ยเขาคุยเนี่ยเขาออกเสียงไงเขาพูดยังไงบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันครับ
Excuse me, I've got an appointment to see the manager. Can you tell me where his office is, please?
Sure. You need to go up to the second floor to the household good department. There's a door to the right of the cash desk. Go through the door and go along the corridor. The manager's office is on the right-hand side. It's opposite the staff kitchen.
Is there an elevator?
Yes, there is. It's just over there next to the changing rooms.
Is there a bathroom I can use, please?
Yes, on the lower ground floor near the restaurant.
โอเคนะครับ ฟังออกทั้งหมดไหมครับ มาดูคำแปลกันนะครับ ผู้ชายก็บอกว่าขอโทษนะครับ excuse me ผมเนี่ยมีนัดกับผู้จัดการนะครับ นัดพบผู้จัดการเอาไว้ คุณช่วยบอกได้ไหมว่าออฟฟิศของเขาเนี่ย his ก็คือผู้จัดการถูกไหมออฟฟิศของเขาอยู่ที่ไหน ผู้หญิงก็บอกว่าโอ้ได้เลย คุณต้องขึ้นไปที่ชั้น 2 นะครับ ไปที่อะไรครับ household ก็คือในบ้านนะครับคำว่า good ตรงนี้นะครับเป็นคำนามไม่ได้แปลว่าดีนะครับ เป็นคำนามแปลว่าสินค้า แปลว่าสิ่งของนะครับ household good ก็คือเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ department ก็คือแผนกนะครับ คุณต้องขึ้นไปชั้น 2 ไปที่แผนกเครื่องใช้ในบ้านนะครับ There's a door มันจะมีประตูอยู่ทางขวามือนะครับ to the right of the cash desk ก็คือเคาน์เตอร์ชำระเงินนะครับ มีประตูอยู่ทางขวาของเคาน์เตอร์ชำระเงินนะครับ Go through the door ก็คือผ่านประตูเข้าไปนะครับ เข้าประตูไปแล้วก็ go along the corridor ก็คือเดินไปตามทางเดินนะครับคำนี้คือคำว่าทางเดินนะครับ corridor หรือว่า corridor แล้วก็ออฟฟิศของผู้จัดการนะครับ the manager's office จะอยู่ทางขวามือนะครับ right hand side อยู่ทางขวามือของเรานะครับ มันจะ opposite ก็คือตรงข้ามกับ staff kitchen ก็คือตรงข้ามกับห้องครัวของพนักงาน โอเคนะครับ ก็เลยถามต่อว่าชั้น 2 ใช่ไหมงั้น คุณมีลิฟต์หรือเปล่านะครับ ลิฟต์หรือ elevator ก็คืออันเดียวกันนะครับ อ๋อมีเนี่ย there is ก็คือมีสิอยู่ตรงนั้นนะครับ It's just over there นะครับ over there แปลว่าตรงนู้นนะครับ อยู่อาจจะชี้ไปนะทำท่าชี้ไปนะครับ บอกว่าลิฟต์เนี่ยอยู่ตรงโน้นนะครับ อยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยู่ถัดจากห้องลองเสื้อนะครับ คือ changing rooms ก็คือห้องลองเสื้อนะครับ ก็ถามต่ออีกว่า งั้นมีห้องน้ำให้ผมใช้หรือเปล่าครับ อาจจะปวดหนักปวดเบาก็แล้วแต่นะครับ ถามห้องน้ำก็บอกว่าอ๋อมีนะครับ อยู่ที่ไหนครับ lower ground floor ก็คือชั้นใต้ดินนะครับ ลงไปที่ชั้นใต้ดิน อยู่ใกล้กับห้องอาหารหรือว่าร้านอาหารนั่นเองครับ โอเคนะครับ ฟังเนื้อหาทั้งหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็รู้คำแปลแล้วว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ มาตอบคำถามกันนะ ข้อแรกครับ Where are they? สองคนเนี้ยที่คุยกันเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ ข้อ A in the store อยู่ในห้างอยู่ในร้านค้านะครับ ข้อ B in a college อยู่ในวิทยาลัยมหาลัยนะครับ ข้อ C in the street อยู่ข้างถนนนะครับ ข้อ D in the house อยู่ในบ้านครับ น่าจะเป็นข้อไหนครับ A B C D ฟังแล้วน่าจะเป็นข้อ A ถูกไหมครับมีแผนกเครื่องใช้ในบ้านก็น่าจะเป็นห้างถูกไหมครับ ศูนย์การค้าก็คือ in the store นั่นเองนะครับ ข้อ B ครับ Where is the manager's office? Office ของผู้จัดการเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ ข้อ A on the second floor อยู่ที่ชั้น 2 นะครับ ข้อ B near the restaurant อยู่ใกล้ร้านอาหารครับ ข้อ C near the changing rooms อยู่ใกล้ห้องลองเสื้อครับ ข้อ D near the bathroom อยู่ใกล้ห้องน้ำเลยอยู่ที่ไหนครับ ตอบข้อ A นะครับ อยู่ที่ชั้น 2 นั่นเองนะครับ อ่ะข้อ 3 ครับ What is on the lower ground floor? มีอะไรอยู่ที่ชั้นใต้ดินครับข้อ A the cash desk เคาน์เตอร์คิดเงินครับ ข้อ B ครับ the staff kitchen ห้องครัวของพนักงาน ข้อ C ครับ the restaurant ร้านอาหาร และข้อ D ครับ the changing rooms ห้องลองเสื้อครับจำได้ไหมครับ อะไรอยู่ชั้นใต้ดินครับ ตอบข้อ C the restaurant นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาถามหาห้องน้ำใช่ไหม เขาบอกว่าห้องน้ำอยู่ชั้นใต้ดิน อยู่ใกล้กับร้านอาหารนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้กี่คะแนนนะครับ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ 1 2 3 ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าตอบผิดตอบไม่ได้ฟังไม่ออกไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะครับ ผมตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกฟังบ่อยๆ ให้มันชิน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่มีซับไตเติลให้นะครับ เวลาฟังก็คือต้องฟังด้วยหูเท่านั้นนะครับ ว่าฟังออกหรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรนะครับ ดังนั้นการฟังบ่อยๆ เป็นสิ่งที่ช่วยได้มากๆนะครับ โอเค แบบฝึกหัดท้ายบทครับคำนี้ออกเสียงยังไงครับ ระหว่างข้อ A ครับ exhausted หรือว่าข้อ B ครับ exhausted ข้อไหนครับ exhausted หรือว่า exhausted จำได้ไหมครับ คุ้นๆไหมครับ อาจจะไม่รู้แต่ว่าเคยได้ยินหรือเปล่านะครับ คำนี้แปลว่าเหนื่อย เป็นขั้นกว่าของ tired นะครับ ก็คือเหนื่อยมากๆ แบบเพลียหมดแรงนะครับ ใช้คำนี้นะครับ ข้อ A exhausted หรือว่าข้อ B ครับ exhausted พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ ผมจะให้กำลังใจทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่พิมพ์เข้ามานะครับ พิมพ์ตอบ พิมพ์ให้กำลังใจ พิมพ์ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ